สวัสดีครับ ชาว Socialcam นะครับ วันนี้นะครับผมมาเป็นเพื่อนน้องกันถ่ายหนังนะครับ ตอนนี้ก็รอน้องกันเข้าฉาก อยู่นะครับ
เองเปิ้ลโดนตีอ่ะ
น้องกันมานะครับ
เอง
<laughs> น้องกันมาพอดีเลยครับ
เปิ้ลโดนตีอ่ะโดนตีปากอ่ะ
อ่า ตีอะไร ฝากอะไรครับพูดภาษาพูดภาษา
โอ้โห โดน
พูดภาษากลางสิครับ
โดนโดนตีปากโดนชกปากอ่ะอืม
โอ้ โอ้ยน่าสงสารหน่อยดูดิ
อืม
โอ้ยเลือดไหลไปอีกแล้วดูดิใครชกใครชกใครชก
อืม โดนทอมชกไปอีกอ่ะ
เป็นในฉากใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อในฉากนะครับ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนจะเข้าใจผิดกันนะครับ
<laughs> อาจจะทนหมั่นไส้ก็ได้
ใช่ฮะ
อืม
โอ้แต่เขาทำเหมือนนะเหมือน
เหมือน <laughs> เขาต่อยจริงหรือเปล่า
โดนต่อยจริงเลย <laughs> เขาใช้อะไรแต่งอ่ะ
เขาต่อยจริงด้วยทำไมเจ็บจัง
<laughs> เหมือนจริงนะเนี่ย นะครับวันนี้ก็
อ่า
ผมก็อยู่ ในกองทั้งวันเลยนะฮะ
ใช่น่ารักมากมาส่งด้วย
เฮ้ยนี่มันเหมือนจริงนะเนี่ยเดี๋ยวขอซูมเลยนะฮะเหมือนโดนต่อยมาจริงนะครับ
อืม
ฮะ ใครมาทำ ที่รักเขานะ
อืมโดนทำแล้วเนี่ยอะไรยังไงเนี่ยไม่มาดูแลกันเลยนอนหลับทั้งวันไปอีกนะ
เขาก็อัด Socialcam เล่นรอตัวเอง
อืมเราไม่ได้อัดของเขาเลยนะ
ก็เดี๋ยวอัด
อืมอัดอีกอัดเข้าไปนะ ก็วันนี้นะครับก็ถ่ายมาแบบตั้งแต่
ตัวเองบอกดีว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างผลงานอ่ะบอกก่อนว่าวันนี้
ตอนเที่ยง
เป็นยังไงครับการถ่ายทำ
อ๋อโอเคครับเราจะมา report นะฮะ <laughs> สำหรับการถ่ายทำวันนี้นะครับเราเริ่มกันที่เวลาประมาณ บ่ายสามนะครับเข้าฉากนี้ก็ประมาณ4 โมงนะครับวันนี้ก็ต้องเข้าฉากปะทะกับแม่ๆนะฮะเป็นพี่แบบ นักแสดงละครรุ่นใหญ่เขาเก่งมากเลยครับแบบ เราเล่นทีแล้วก็แบบโอ้โหทำไมเก่งขนาดนี้เฮ้ยเลยอะไรดูเป็นสาระไปหรือเปล่า เออเอออะไรยังไงหึ ก็แต่ก็วันนี้ก็สนุกมากวันนี้ก็มี พี่เทลเขาก็มาเป็นกำลังใจให้ก็ ตั้งใจเต็มที่ครับแต่ยังไงอ่ะผลงานจะออกมายังไงก็ต้องขอฝากให้ เพื่อนๆนะครับชาว Socialcam ของเราเนี่ยนี่ก็ช่วยติดตามกันด้วยนะครับ
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปค่อยไป Socialcam ของน้องกันนะครับ
เมื่อไหร่นะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยถ่ายนะฮะ
อ๋อ โอเค อ๋อก็ลืมบอกนะครับตอนนี้เพจของ Boy Story นะครับใน Facebook เราก็ทำการเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็
อัพอยู่ที่เฟซพี่
อะไรนะ
อัพอยู่ที่เฟซพี่
อ่า
ก็อัพอยู่ที่ Facebook ของพี่วุฒินะครับก็ยังไงก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับยังไงก็
พี่วุฒิ
ตอนนี้เลย
ตอนนี้ด้วย <laughs> ตอนนี้ด้วยครับยังไงก็ต้องขอฝากด้วยนะครับทั้งผลงานแล้วก็เพจของ Boy Story นะครับแล้วก็ผลงานของ Boy Story ที่จะตามมาในภายหน้านะครับส่วนวันนี้เดี๋ยวไงเนี่ยต้องขอตัวไปเข้าฉากต่อก่อนแล้วก็แล้วเราก็จะอัปเดตให้ดูตลอดละกันเนอะ โอเค
เขาก็จะนอนรอต่อนะ เขาจะนอนรอนะฮะ
<laughs>
<laughs> นอนรอต่อนอนรอ ทำไมครับ
โอ้ย แค่ตั้ง status 3 นาที